สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นวันสุดท้ายของการเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ วันนี้นิ่มเที่ยวไม่ตรงตามแพลนอีกเหมือนเดิม เพราะว่าตื่นสายค่ะ แต่จะไปถ่ายรูปวิวสวยและซื้อของฝากราคาถูกกับไทย ที่ไหนไปดูกันเลย เช้านี้เราตื่นสายเพราะว่าเมื่อวานเราไปดิสนีย์แลนด์ทั้งวัน เหนื่อยมากๆทุกคน วันนี้นิ่มเช็คเอาท์โรงแรม JI แล้วนะคะ แต่ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมก่อน ตอนนี้ก็ 9:30 แล้วค่ะ เราเลยตัดสินใจกินข้าวแถวหน้าโรงแรมก่อน หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็เรียกดีดี้มาที่ North Bund Green Land สวยมากทุกคน ใครมีแผนที่จะมานิ่มขอแนะนำว่าให้มาช่วงบ่ายดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงเช้าที่นิ่มมา มันย้อนแสง พอถึงตรงจุดถ่ายรูปนิ่มคิดว่าประเทศไทยทุกคน เพราะมีแต่คนไทย ทุกคนที่มาถ่ายรูปก็คือแบบพูดไทยฉ่ำก็คือคนไทยทั้งนั้นเลย
ถ่ายวิดีโอ
ก็ที่นี่มันจุด IG Spot อะเนาะ เราจะพลาดกันได้ยังไงใช่ไหมล่ะ คือสวยจริงๆทุกคน ใครที่มาเซี่ยงไฮ้ครั้งแรกแบบนิ่มนะคะ แนะนำให้มา ฝั่งตรงข้ามของ North Bund Green Land ก็จะเป็นหอไข่มุกนะคะ
หนีเลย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 
ส่วนแม่น้ำที่เราเห็นก็จะเป็นแม่น้ำฮวงผู่ค่ะ
ฉันว่าฉันเริ่มปวดท้องแล้ว
ปวดขี้เหรอ
เอาล่ะ ใครมาถึงที่ถ่ายรูปตรงนี้แล้วอยากเข้าห้องน้ำนะคะ เขามีห้องน้ำนะทุกคน อยู่ด้านหลังของกระจกที่ถ่ายรูปอันนี้นะคะ แต่ว่าต้องลงบันไดไป อันนี้แฟนนิ่มบอกมาอีกทีนะ ถ่ายรูปเสร็จเราก็เรียกดีดี้ไปตรงซินเทียนตี้เลยค่ะ เพราะเราตั้งใจกันจะไปกินเบเกิลเจ้าดังนะคะ
เราอยู่ที่ซินเทียนตี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจุดไหนที่เขาถ่ายรูปกัน แต่เมื่อกี้เราไปกินเบเกอรี่ร้านที่เขาแนะนำมา เรารู้สึกว่ามันเฉยๆ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันไม่ร้อนหรือเปล่า
หลังจากกินเบเกิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พยายามเดินหาตึกสวยๆที่เขาถ่ายลงกันนะทุกคน ที่เป็นแบบจุดถ่ายรูปเช็คอินตรงซินเทียนตี้ คือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลยอะทุกคน
ว่ามัน
เราเดินวนอยู่แยกเนี้ย
ถ่ายดิ
แล้วก็ตรงแถวแถวร้าน เบเกอร์ที่เราไปกินอะทุกคน ก็หาไม่เจอนะคะ ใครที่เคยไปมาแล้วลองคอมเมนต์มาไว้ได้นะคะ เผื่อนิ่มได้มีโอกาสไปเซี่ยงไฮ้อีก นิ่มว่านิ่มจะกลับไปตรงซินเทียนตี้เนี่ยให้ได้พอหาไม่เจอนะคะ
ไป
เราก็เลยตัดสินใจเข้าห้างค่ะ เป็นห้างที่อยู่ข้างหน้าขวามือนี่แหละทุกคน คือห้างอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เข้าห้างไปก็ไม่ได้ช็อปอะไรค่ะ ไปเข้าห้องน้ำเฉยๆทุกคน แล้วก็ออกมา ก็เลยพูดกันว่า งั้นเราไปซื้อของฝากกันดีกว่า ระหว่างรอดีดี้มารับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นิ่มก็เลยถ่ายรูปเลยค่ะ ถ่ายฉ่ำ เจอดอกไม้ก็ถ่ายทุกคน คือเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก ตื่นเต้นกับทุกอย่าง อยากแบบถ่ายเก็บไว้เยอะๆ แต่ลืมถ่ายคลิปนะคะ <laughs> ร้านของฝากที่กำลังจะไปชื่อว่า
หืม
Hot Max
เกเป็นอะไร
สาขาที่นิ่มไปเขาว่ากันว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด
อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่
บอกตรงๆว่าให้อยู่ที่นี่ทั้งวันยังได้อะทุกคน ของมันถูกแปลกตามากตื่นเต้นไปหมด ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ1หยวนนะคะ แบบถูกกว่า1หยวนก็มีอะทุกคน ลองไปเดินนะคะ แนะนำมาก เสร็จจากการซื้อของฝากเราก็นั่งดีดี้ไปที่ห้างแถวถนนหนานจิงโรดนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะไปกินนิวซุกี้ยากิแต่คิวเต็มอดเลย และหิวมากเลยเดินเข้ามาร้านนี้แทน เพราะว่าไม่มีคิวของเยอะ เนื้อดีมาก น้ำจิ้มในรูปที่กิน ไม่เลี่ยนเลย ที่สังเกตคนในร้านส่วนมากเป็นคนจีน แล้วก็มีแต่วัยรุ่น นึกว่านั่งกินปิ้งย่างอยู่ในซีรีส์จีนค่ะ กินเสร็จก็ประมาณเกือบ2ทุ่มแล้วนะคะ ก็เลยนั่งดีดี้ไปถ่ายรูปตรงบันไดเลื่อนมุมนี้นะคะทุกคน สวยมาก นั่งดีดี้มาที่ห้าง IFC นะคะ แล้วก็ตรงนี้นิ่มเดินมาตรง MTR ทางออก 3 นะทุกคน การเที่ยวเซี่ยงไฮ้ของเราก็จบตรงนี้นะคะ แต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่จบค่ะ เพราะว่าเราต้องไปเอากระเป๋าที่โรงแรม เพื่อที่จะไปนอนอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีบินเช้า เอากระเป๋าที่โรงแรมเสร็จเราก็เดินไปขึ้น MTR นั่งยาวมาที่สนามบินเลย แต่ยังไม่กลับนะคะ แค่ย้ายโรงแรม เพราะพรุ่งนี้มีบินไฟเช้าเลยอยากนอนใกล้โรงแรม บวกกับราคาถูก นิ่มกับแฟนบินคนละไฟนะคะ ที่เลือกบินไฟเช้าอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกวันเป็นวันจันทร์ แฟนนิ่มต้องทำงานเช้าแล้วก็นิ่มก็ต้องส่งของให้ลูกค้าด้วยนะคะ พอถึงสนามบินให้เดินมาที่ Exit 26 เพื่อที่จะนั่งบัสไปยังโรงแรม เป็นบริการของโรงแรมนะคะ นั่งฟรี ซึ่งจะมีรถบัสผ่านมาหลายคันมาก แต่เราต้องขึ้นรถคันนี้นะคะ ที่มีชื่อโรงแรมของเรา รถบัสนี้เขาใช้ร่วมกันหลายโรงแรมนะคะ ให้ลงโรงแรมที่เราจองไว้นะทุกคน พอถึงก็เช็คอิน แล้วก็แจ้งพนักงานได้เลยว่าเราจะขึ้นรถบัสรอบเวลาไหนนะคะ กะเวลาดีๆ เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่นิ่มแนะนำเลย เพราะว่าบริการดีแล้วก็ห้องสะอาดค่ะ นิ่มบิน flight 7โมง นิ่มออกประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละทุกคน จริงๆ โรงแรมนี้เขามีอาหารเช้าให้ฟรีนะคะ แต่ว่าอาหารเช้าน่าจะเริ่มประมาณ7โมงนี่แหละทุกคน ใครที่ไม่ทานอาหารเช้าเขาก็จะมี snack box ให้นะคะ พิกัดต่างๆและข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวนิ่มแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทริปเซี่ยงไฮ้ของนิ่มก็จบเพียงเท่านี้แล้วค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิป vlog แต่มันเป็นการ <laughs> เหมือนรวมรูปแล้วก็มารีวิว นิ่มตั้งใจทำเผื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะคะ ขอให้นิ่มได้กลับมาที่เซี่ยงไฮ้อีก เพราะว่ายังมีอีกหลายที่เลยที่อยากไป แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่อยากกิน สำหรับใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก นิ่มแนะนำเซี่ยงไฮ้เลย เมืองสวยของถูก ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นิ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย